ฮัลโหล วันนี้ก็คือได้เอกสารเลือกตั้งนอกประเทศมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม นี่หน้าซองเขาก็จะเขียนชื่อที่อยู่เรา แล้วก็บอกเขตเลือกตั้งอย่างของนี้เนี่ยก็แบบพิษณุโลกเขตหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเป็นเอกสารเลือกตั้งให้อ่าโปรดดำเนินการทันทีนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเขียนมาว่าเป็น overseas election เนาะ เป็นการเลือกตั้งนอกประเทศ แล้วก็ เอ่อ เป็นที่อยู่ของสถานทูตนะคะ เพราะว่านานๆทีเราจะได้ เอ่อ เลือกตั้งเนาะ สี่ปีได้เลือกครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นมากๆ อ่ะ เรามาแกะกันดีกว่า นี่เนาะ ดูว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะ อืม โอเค หมดแล้วไม่มีอะไร ก็มีคำแนะนำมาให้หนึ่งแผ่นนะคะ มีประกาศคณะกรรมการเลือกตั้ง รายชื่อพรรคการเมือง แบบบัญชีรายชื่อใดๆ บุคคล อ่า รายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองจะเสนอให้เป็นนายก อ่ะ ก็มี โอเค มีเป็นรายชื่อให้ มีซองจดหมายให้ส่งกลับไปที่ เอ่อ สถานทูตนะคะ นี่ซองจดหมายมาให้ ติดสแตมป์มาให้เรียบร้อย แล้วก็ อ่า แล้วก็มีซอง ซองเล็ก อันนี้เป็น อันนี้ส่งกลับไปที่บ้าน เพราะไปส่งไปที่จังหวัดพิษณุโลก เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มีบัตรเลือกตั้ง อืม มีบัตรเลือกตั้งมาให้สองใบนะคะ มีสองสี แล้วก็มี อ๋อ มีสสพร้อมกับ มีแบบเป็น เป็นรูปภาพพร้อมกับ เอ่อ หมายเลขชื่อ แล้วก็พรรคของสสใน ใน ในเขตของ ของบ้านยีเนาะ ของพิษณุโลกเขตหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเลือกให้เรียบร้อย แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะไปยื่นนะคะ ก็คือส่ง ส่งกลับไปที่สถานทูต เขาบอกว่าถ้าของที่นี่ ของที่อังกฤษนะคะ เขาให้ส่งกลับไปที่สถานทูตภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือต้อง ต้องรีบทำทันทีเลย ได้ ก็เดี๋ยวจะกาให้เรียบร้อย แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปส่งกันที่ตู้ไปรษณีย์ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะไปยื่น ยื่น เอ่อ บัตรเลือกตั้งที่เราเลือกกันไปแล้วนะคะ นี่คือน้องเตมมี่กับน้องกล้าที่เป็นนักเรียนไทยเหมือนกัน แล้วก็เราก็นัดมายื่นพร้อมกันค่ะ ที่เรียนเหมือนกัน
ใช่
ก็คือไปส่งในตู้ไปรษณีย์
ใช่
ใช่ คือก็พอได้จริงๆเราพอได้เอกสารมาอยากให้ทุกคนตรวจให้ครบ เพราะว่าแบบว่าก็มีคนแจ้งเข้ามาในในในกลุ่มไลน์ของนักเรียนทุนเนาะว่าแบบว่าได้ได้ขาดบ้างเกินบ้างเกิน
ใช่ ได้ขาดบ้างได้เกินก็มีที่ได้เกินมา
ใช่ก็คือเราก็แบบแต่ว่าก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สถานทูตไปซึ่งจริงๆแล้วในใบคำแนะนำเขาก็มีแบบไลน์ของสถานทูตหรืออะไรอย่างนี้ให้ติดต่อถ้าหากว่าเราแบบได้ไม่ไม่ครบหรือว่าได้เอกสารเกินหรืออะไร ประมาณนั้น
Yeah, no, just wanted to
ก็สี่ปีมีครั้งหนึ่งเนาะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ
ปีมีครั้งหนึ่ง
ทุกคนต้องเลือก
อ๋อ
อันตู้คือตู้ไปรษณีย์
ใช่ตู้แดง
ที่เราจะไปหย่อน
เสียดายมันมีตู้ชมพูมาก่อน
เออมันเคยมันมันมีช่วงหนึ่งที่เขาทาเป็นสีชมพู
ไปจ้า
ไปจ้า
ไปค่ะ
ไปจ้า
ไปให้ถึงนะคะ
ไปถึงไทย
ขอให้ไปถึงที่นะ
ไปให้ถึงไทยนะคะ
ขอให้ไปถึงที่นะ
จริง
ใช่
โอเค
โอเค
ทำหน้าที่เรียบร้อย
ทำหน้าที่ประชาชนชาวไทย
ประชาชนชาวไทย
เออหยอดเรียบร้อยขอให้ถึงที่ขอให้ไม่มีบัตรเขย่ง
โอเค โอเค บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย